สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อ Weekly Guidance นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ ดูดวงรายสัปดาห์นะคะ เจ็ดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ วันนี้มีกองไพ่สามกองมาให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่หนึ่งเป็นลูกเต๋าสีขาวนะคะ กองที่สองลูกเต๋าสีเหลือง และกองที่สามลูกเต๋าสีแดงนะคะ หรือจะเลือกกองที่หนึ่ง สอง สามเลขที่คุณชอบก็ได้ หรือว่าไปดูที่ Time Stamp ก็ได้นะคะ ชอบเลขไหน หรือว่าชอบเวลาไหน ก็เอาตามสะดวกเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้ารู้สึกชอบ รู้สึกว่า โดนใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูดวงกันเลยดีกว่าเนาะ ไปอ่านไพ่กันเลยดีกว่าสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเก็บไพ่อีกสองกองก่อนนะ โอเค กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันซิว่าเจ็ดวันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือมีอะไรที่คุณควรจะรู้บ้างนะคะ Perfect Setting Memories Let Go Nine of Wands Ten of Pentacles แล้วก็แปดถ้วยนะคะ อ่า เจ็ดวันนี้มีอะไรที่คุณควรรู้นะคะ ในเจ็ดวันนี้เนี่ย หนึ่งสิ่งที่คุณควรรู้ก็คือมันเป็นเวลาที่เหมาะสม กับการ ลงมือลงแรงทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ในออฟวานหรือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณ ตั้งใจสิ่งที่คุณ อ อยากจะทำมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยากจะทำ ตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ perfect setting เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมถ้าคุณอยากจะทำอะไรคิด คิดอะไรเอาไว้แพลนอะไรเอาไว้อยากจะทำอยากจะลงมือทำทำได้เลยนะคะเหมาะสมมากๆเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็เหมือนคุณกำลังมีไฟมีไอเดียมีอะไรแบบความคิดดีๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะเหมาะมาก แล้วก็ ช่วงนี้คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวหรือเปล่าเอ่ย บางคนบางคนมาทำงานต่างจังหวัดไม่ได้กลับบ้านนานแล้วนะคะ อาจจะเพราะแบบสถานการณ์ตอนนี้เนาะโควิดอะไรอย่างเงี้ย มีความคิดถึงครอบครัวคิดถึงบ้านเกิดขึ้น หรือคนในครอบครัวคุณอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ ตัวคุณก็คงจะคิดถึงเหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็คงผ่านไปเนาะ ก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวคงได้กลับบ้าน เดี๋ยวคงได้ไปเยี่ยมครอบครัว ไปเยี่ยมคนที่คุณรักนะคะ ไปหาคนที่คุณรัก ทีนี้ let go มากับแปดถ้วย แหม ช่างเข้ากันเหลือเกินนะคะ อะไรที่มันเป็น เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่สบายใจ ปล่อยมันไปนะคะ หันหลังให้มัน เดินจากไป move on เริ่มต้นใหม่นะคะ มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมานั่งเสียใจ นั่งจมปลักกับเรื่องราวที่ แล้วแล้วมา เรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวด อาจจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึก เบื่อหน่าย รู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ หันหลังทิ้งมันไปซะ ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยมันไป เดินต่อไปนะคะ คุณต้องเห็นแสงตะวันไหม แสงตะวันรออยู่ตรงนั้น เดินไปหาแสงตะวันซะ เดินไปหาความสดใส เดินไปหาความสว่างนะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง อะไรที่ไม่ดีกับคุณ ก็ ปล่อยมันทิ้งไป อย่าไปยึดติด อย่าไปใส่ใจนะคะ move on ให้ได้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆเนาะ ง่ายๆได้ใจความ หรือเปล่า ไปดูกองที่สองต่อนะคะ กองที่สองเป็น สีเหลือง ลูกเต๋าสีเหลืองนะคะ มาดูกันสิว่าเจ็ดวันนี้เนี่ย มีอะไรที่คุณควรจะรู้บ้าง Renewal of Peace Waiting Abundance Temperance The Fool และ Three of Swords อืม โอเค เจ็ดวัน เจ็ดวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรจะรู้นะคะ ก็คือ คุณน่าจะกำลังรอคอยการเดินทางอยู่หรือเปล่า มันเหมือนกับคุณรอคอยการเดินทาง ตัวคุณอาจจะ อาจจะเป็นการรอคอยที่คุณจะได้เดินทาง หรือรอคอยให้ใครบางคนเดินทางมาหาคุณ ก็ได้ นะคะ มันมีความแบบว่าเหมือนกำลังรอ รออะไรบางอย่างอยู่ รอคอยการเดินทาง การท่องเที่ยว หรือรอคอยอิสรภาพก็ได้นะ รอคอยที่จะได้เป็นอิสระ เป็นอิสระในที่เนี้ยมันเหมือนกับว่า เหมือนได้ใช้เวลาแบบเป็นอิสระอะค่ะ อาจจะหมายถึง ลาพักร้อน ทำงานมาตลอด เบื่อหน่ายมากๆเลย อยากไปเที่ยว อยากพักผ่อน อยากเป็นอิสระ ขอแค่สักช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ ก็ยังดีอะไรแบบเนี้ย รอคอย หรือว่าคุณอาจจะกำลังรอคอยการเดินทางไปไหนก็ได้ ไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปเรียนต่อไปทำงานไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ หรือรอคอยใครบางคนเดินทางมาหาคุณอยู่หรือเปล่า อืม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ที่ เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่ากลัวหรือว่าน่าตกใจ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบรอคอยการเปลี่ยนงานอยู่ก็ได้นะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง หรือบางคนรอคอยที่จะเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่ หรือเปล่า มีการ มีการย้ายบ้าน ย้ายถิ่นที่อยู่ หรือย้ายประเทศไหม <laughs> ช่วงนี้แบบกระแสย้ายประเทศเนาะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ที่อยากจะย้ายประเทศ อยากจะเปลี่ยนประเทศอะไรแบบนี้ รอคอยเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานอยู่นะ อืม แล้วก็ abundance แต่ว่ามันมากับสามดาบ ว่ามีความรู้สึกว่าคุณนะมีความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างสูง คาดหวังความอุดมสมบูรณ์แบบว่า แบบเต็มร้อยอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบ ไม่สมหวังเลย หรือว่ามันไม่ดีเลยอะไรขนาดนั้นนะ สามดาบเนี่ย แต่ว่า อย่างเช่นสมมุติว่าคุณหวังไว้ร้อย คุณอาจจะได้สักแบบหกสิบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้ตามตามที่คุณคาดหวังไง มันก็เลยออกมาเป็นสามดาบ คือมันมีความผิดหวัง มีความรู้สึกเสียใจ คุณคาดหวังไว้สูง คุณ คุณหวังกับมันมันไม่มากอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเจ็บปวดหัวใจ ก็เลยเสียใจมากไปหน่อยนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณหวังอะถามว่า มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นไหม มี แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าได้มาเต็มร้อยอย่างที่คุณหวัง มันอาจจะได้มาแบบ นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เช่น สมมุติว่า ถ้าคุณรอคอยการเดินทางไปต่างประเทศ สมมุตินะ คุณอยากเดินทางไปต่างประเทศ ภายใน สิ้นเดือนนี้ คุณคาดหวังคุณจะต้องได้ไป ตั๋วเครื่องบินต้องออกพร้อมวีซ่า บลาบลาบลา ต้องสำเร็จ คุณต้องได้ไปละ คุณต้องสิ้นเดือนนี้ คุณต้องได้เดินทางละ คุณหวังไว้เต็มร้อยเลย ชัวร์มากๆ แต่ คุณได้เดินทางไหม ได้ แต่ไม่ใช่สิ้นเดือนนี้ อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่คุณจะได้รับอะค่ะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูนะ เพราะ abundance เนี่ย คือคุณหวังไว้เต็มอะ หวังไว้เต็ม เต็มร้อยเลยอะ แต่มันไม่ได้เต็มร้อย แต่มันก็ได้อยู่ เออ ประมาณนี้นะคะ มันอาจจะได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย ก็ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็ให้คิดซะว่าอย่างน้อยก็ยังได้เนาะ อืม อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่สาม กันเลย กองที่สามนะคะ เป็น ลูกเต๋าสีแดง มาดูกันว่า เจ็ด วันนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ The Big Picture Awareness และ Success ว้าว Six of Cups Five of Pentacles และ Two of Pentacles อืม เจ็ดวันนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หรือสิ่งที่คุณควรจะรู้นะคะ ก็เหมือนกับว่า เจ็ด วันนี้นะ อุ๊ย หก เห็นเลขหกมา The Big Picture เลขหก แล้วก็หกถ้วย หกหก เนาะ หกหก อืม มันเป็นในเรื่องของความคิดถึง ความทรงจำ ความรู้สึกดีๆ เก่าๆ นะคะ คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวดีๆ ที่มันผ่านมาแล้ว อาจจะคิดถึงคนรักเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือความทรงจำในวัยเด็กที่คุณย้อนมองกลับไป ที่เป็นความทรงจำดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีๆ ช่วงนี้มีอารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์แบบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆ อะไรแบบนี้ แต่มันเป็นอะไรที่ ที่เหมือนคุณไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วอ่ะ คุณออกมาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้ว เนี่ย เหมือนแบบ คุณออกมาจากโลกนั้นแล้วอะค่ะ คุณออกมาอยู่นอกโลกแล้ว คุณ คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วคุณมองย้อนกลับไป เพราะคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แต่พอคุณมองย้อนกลับไป คุณกลับเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ มันเหมือนกับ เหมือนกับเวลาเราดูละครอะ เราเป็นผู้ชมเนี่ย เราจะเห็นทุกมุมมองของตัวละครใช่ไหม เราจะรู้ว่าใครดี ใครไม่ดี ในขณะที่ตัวละครนั้นๆน่ะ จะไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดี คนนี้เป็นคนดี แล้วเราก็จะบอกผู้ชมเนี่ยก็จะมักจะบอกว่า ทำไมโง่จัง ทำไมไม่รู้ ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะผู้ชมอ่ะเป็นเหมือนเนี่ย เป็นเหมือนผู้หญิงคนเนี้ยที่อยู่ข้างนอกที่มองเข้าไป แล้วจะเห็นมุมมองที่กว้างกว่า แต่คนที่เป็นตัวแสดงจริงๆอ่ะ จะมองไม่เห็น จะไม่รู้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมมองแบบทั่วขนาดนี้ คุณก็เหมือนกัน ในตอนนั้น ในเวลานั้น คุณเป็นตัวแสดง คุณอาจจะเคยทำอะไรบางอย่าง คุณอาจจะเคยมีปัญหากับใครบางคน เข้าใจผิดอะไรกัน จนต้องหยุดความสัมพันธ์ ต้องเลิกลากัน อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วแบบ พอถึงวันหนึ่งวันเนี้ย คุณลอง คุณมองย้อนกลับไป คือคุณไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว แล้วคุณมองย้อนกลับไป คุณกลับเห็นในมุมมองที่กว้างขึ้น มองด้วยใจเป็นกลางแล้ว คือมันเหมือนกับคุณไม่ได้เป็นตัวแสดงอีกแล้วอะ คุณมองด้วยใจเป็นกลาง มองย้อนกลับไปในเรื่องราวเก่าๆ แล้วคุณคิดทบทวนใหม่ว่า เออ ในตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น ชัดเจนขึ้น แล้วคุณก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ บางคนอาจจะคิดว่า ถ้าตอนนั้นฉันทำอย่างนั้น ถ้าตอนนั้นฉันทำอย่างนี้ มันคงไม่เป็นอย่างนั้น มันคงไม่เป็นอย่างนี้ หรือว่ามันคงจะดีกว่านั้น มันคงจะดีกว่านี้ อะไรทำนองเนี้ย เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนคนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอะค่ะ Awareness กับ ห้าเหรียญ คุณอาจจะติดอยู่กับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ปัญหาของคุณน่ะ ลองคิดดูดีๆนะ ปัญหาของคุณมันมีทางแก้ คุณเห็นไหม คุณติดอยู่ในห้อง เหมือนคุณติดอยู่ในห้องอะไรบางอย่างเนี่ย เหมือนโดนกักขังอยู่ เหมือนออกไปไม่ได้ แต่คุณเห็นอะไรไหม กุญแจ ลูกกุญแจใหญ่มาก คุณก็แค่ใช้กุญแจเนี่ยไขออกไป คือทางแก้มันมีไง แต่คุณอะไม่มอง คุณก้มหน้าก้มต่ำอยู่อย่างเงี้ย มันเหมือนคนที่มีปัญหาแล้ว มองหาทางแก้ไม่เจอทั้งๆที่ทางแก้มันมี แต่เดี๋ยวคุณจะตระหนักรู้นะคะ คุณจะตื่นรู้ว่า เฮ้ย ฉันก็แค่ทำแบบนั้นแบบนี้ แล้วฉันก็จะผ่านเรื่องราวไปได้ ฉันก็จะแก้ไขปัญหาได้ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ เดี๋ยวคุณจะ ตื่นรู้สักทีนะคะ จากที่คุณหลับอยู่เนี่ย <laughs> ก้มหน้าก้มตาหลับอยู่อย่างเงี้ยนะคะ กุญแจก็วางอยู่ข้างๆเนี่ย ก็ไม่เห็นสักทีนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็น เดี๋ยวจะหาทางออกได้นะคะ อืม Success มาคู่กับสองเหรียญนะคะ ก็ คุณจะจัดการชีวิตของคุณได้ลงตัวมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกเนี่ย เดี๋ยวคุณหาทางออกได้แล้วเนี่ย ชีวิตคุณจะ ลงตัวนะคะ มี balance มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ไม่หนักไปไม่เบาไปนะคะ จะมีความรู้สึกว่า success มีความประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง ก็นี่แหละนะคะ ผู้อ่านก็มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหาที่คุณติดอยู่ในตอนนี้ คุณจะแก้ไขมันได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า โอเค มันประสบความสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อะไรอะไรมันก็ดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ ดูชีวิตมีความสมดุลมากขึ้น อืม โอเค ก็ นะคะ ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สามนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ